สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ เขาเบิ่งข้าวเขาเจ้าดูบัดนี้ อันนี้น่าจะเป็นข้าวดอนะครับนี่ สิได้เกี่ยวก่อนหมู่เลย เดือนนี้เดือนสิงหาเนาะ เอ้ามา เดือนสิงหาแล้ว วันที่เท่าไหร่มื้อนี้ วันที่ 3 บ่ 3 สิงหานะครับ อันนี้ข้าวน่าจะยังบ่ถึง 3 เดือนคักละมั้ง 2 เดือนกว่าๆ นะครับนี่ จะได้เกี่ยวแล้วมั้งนี่ จักหน่อยนี่บ่โดนดอกนี่ มาเบิ่งข้าวเขาเจ้าดูพี่น้อง โอ้ย งามคักอีหลีเด้ ผมเบิ่งนี่แทบจะบ่มีข้าวหักคอห้องคอห่วง ข้าวลีบข้าวเลือบบ่มีเลยนะครับนะ ตรงเบิดเลย อันนี้ข้าวดอนะนี่ เกี่ยวก่อนหมู่ ผู้ใดแปลงพุ่นกำลังตั้งฮวงกำลังสั้นขึ้นนะครับเนี่ย อันนั้นก็ถอกแล้ว ไล่ๆ กัน ตัวนี้ก่อนนะครับนี่ โอ้ย งามหลาย แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นข้าวนาปีธรรมดานะครับนี่ นี่ข้าวนาปีเพิ่นเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิเกี่ยวช่วงเดือนตุลานะครับนะ แต่ว่าม่วนนี้นี่คิดว่าเดือนกันยาก็เกี่ยวแล้วนี่ กันยานะ ระบบน้ำเขาเจ้าพี่น้องมาเบิ่งดูบัดที่นี่ ช่วงนี้นี่ ข้าวนี่ 2 เดือนกว่าๆ นี่ อันนี้ข้าวนาแปลงนี่ดำวันที่ 26 พฤษภา ใส่ปุ๋ยครั้งแรกก็คือก่อนที่จะดำ บัดที่นี่เพิ่นใส่ปุ๋ยรอบที่ 2 วันที่ 26 ที่ผ่านมานี่นะครับ ใส่โดรนมาหว่านปุ๋ยนะครับพี่น้อง วันที่ 26 ที่ผ่านมานี่ แล้วพอตั้งแต่หว่านปุ๋ยแล้วปุ๊บแม่นบ่ เพิ่นกะเอาน้ำเข้าครับ นี่ การเอาน้ำเข้าน้ำออกของเขา มันจะมีเป็นช่วง คือข้าวกับข้าวพร้อมเดียวกันเบิดเลย น้ำบ้านเขานี่ คือว่าผันเข้าผันออกได้ตามสะดวกเลยนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีช่วงระยะเวลาของเขา ช่วงนี้เขาจะปล่อยน้ำมา อันนี้บักถั่วดินยายตุกนี่บักอย่างงามเลย พุ่นข้าวแปลงพุ่นกำลังงาม 2 เดือนใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยสองรอบ จบเลย นี่เขาก็กำลังเริ่มออกฮวงออกหยังแล้วนะครับนี่ นี่คือระบบการทำนาของประเทศเกาหลีใต้เขา ใส่น้ำอีกรอบนี้แล้วก็น่าจะจบแล้วครับนี่ คือเขาบ่ได้แช่น้ำตลอด ข้าวที่แช่น้ำตลอดนี่มันจะบ่แข็งแรงนะครับพี่น้อง เบิ่งทางไปนาเขาดู ทางไปนาผมว่ามันคักกว่าทางไปเมืองอุดรบ้านผม ทางหัวนานะ ทางสิไปเมืองอุดรนี่คือผ่านหัวนาผมนี่ บ่ดีปานนี้ดอก เว้าซื่อๆ ซะ ผมว่ามันทางไปตั้งเมื่อ 20-30 ปีก่อนก็ยังคือเก่าอยู่ แต่ว่าทางไปนาบ้านเขานี่สุดยอดเลยนี่ น้ำลอดทางไปเลยนะครับ นี่เขาเบิ่งข้าวบ้านเพิ่นดู เหลียวไปนี่เสมอกันเป๊ะเลยนะครับ พี่น้องครับ ผมบ่ได้มาเปรียบเทียบให้นั่นดอก แต่ว่าผมบอกเลยว่า บ้านเพิ่นนี่ข้าวงามอีหลีนะครับ พี่น้องครับ เป็นตาสะออนหลายกันยังวะ มาอย่างนี้เนาะพ่อใหญ่นี่ มาเบิ่งระบบน้ำบ้านเพิ่นเด้อบัดนี้ หมู่เจ้ามาเบิ่งน้ำบ้านเขาเจ้านี่ปล่อยมานี่ บางคนก็เข้าใจผิดว่าเกาหลีนี่เขาใช้ตั้งแต่น้ำใต้ดิน มันบ่แม่นแต่เขาใช้น้ำใต้ดินเด้ อันนี้คือน้ำจากเขื่อนนะครับ ที่เขาเจ้าปล่อยมานะครับนี่ พวกนั้นเขาเจ้าก็สิปล่อยเข้าช่วงนั้น ปล่อยน้ำเข้าช่วงนั้น บัดที่นี่หม่องนี้นี่ เขาเจ้ามาลัดไว้เห็นบ่ มาลัดหม่องนี้ไว้เพื่อหยัง เพื่อที่นี่มันน้ำมันสิเข้านาเขาเจ้าไปนาแปลงพุ่น อันนี้ก็สิไหลไปนาอีกแปลงข้างล่างนะครับ บ่แม่นว่าสิมาลัดเอาแต่นาเจ้าของนี่ คือจั่งบางประเทศนะครับนะ บางประเทศว่ามันสิได้ย่องกันเอารถย่องญาดน้ำกัน นี่น้ำเขาเจ้าก็สิมานี่ ลอดมานี่นะครับ นี่มันหม่องกองเศษกองหยังเขาเจ้านะครับ นี่ระบบการทำนาของบ้านเพิ่นนี่เขาเจ้าเฮ็ดกันเป็นระบบนะครับ พี่น้อง นี่ใส่ปุ๋ยรอบที่สองแล้วก็จบแล้วนี่นาทุ่งนี่ แต่ว่าทางข้างนี่ ของกินนี่บ่อึดบ่อยากนะครับ นี่เขาเจ้าปลูกไว้นี่ทั้งถั่วทั้งงานะครับ นี่ละ อยากเอามาให้พี่น้องได้เห็นความแตกต่างนะครับ ผมบ่ได้มาเปรียบเทียบให้ด้อยกันดอกนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดคิดว่า เออ ฉันเคยเฮ็ดจั่งใด ฉันก็เฮ็ดจั่งเก่าหั่นละ มันเปลี่ยนบ่ได้ดอก พ่อแม่พาเฮ็ดมาก็ตามนั้นเลยครับพี่น้อง แต่ถ้าผู้ใดคิดที่ว่า เอาอยากลองเฮ็ดเบิ่งใหม่ๆ เฮ็ดแนวใหม่ๆ อยากลองศึกษาแนวใหม่ๆ ก็มาติดตามผมก็ได้นะครับพี่น้อง เบิ่งดูทางไปนาเขาเจ้าเป็นตาสะออนบ่หมู่เจ้าว่านะครับ เดี๋ยวไปดูข้าวเขาเจ้านี่เสมอกันดีเบิดเลยนี่ เสมอกันงามนะครับ ผมบอกเลยว่าข้าวเกาหลีนี่ ผมเป็นคนที่มักหลายข้าวนี่ ไปทางใดก็มักอยู่นำท่งไฮ่ท่งนานี่แหละครับพี่น้องครับ เอามื้อนี้ฝากพี่น้องแค่นี้นะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถ้าว่าเป็นประโยชน์แชร์ได้ครับผม นี่ครับ ระบบน้ำบ้านเพิ่นนี่ คลองส่งน้ำตรงนี้นี่เพิ่งเฮ็ดแล้วปีนี้เลยนะครับนี่ เบิ่งน้ำเขาเจ้าปล่อยมาดู ช่วงนี้เป็นช่วงที่เอาน้ำเข้านานะครับ พี่น้อง นี่เขาแปลงนั่นก็นั่นแล้ว บ่โดนก็พอเกี่ยวแล้วนะครับ พวกนั้นน้ำเบิ่งดูไหลมาตาดตาดลอดถนนมาครับพี่น้อง โอ้ย อันนี้คลองส่งน้ำเขาเจ้าเฮ็ดขึ้นมาใหม่เลยนะครับนี่ เป็นจั่งใด สะออนบ่ ทางใต้จะเป็นคลองใหญ่นะครับ คลองบักใหญ่เลยแหละ เป็นน้ำ เป็นแม่น้ำเลยแหละวันต่อไปนะครับ มันก็ไหลลงหั่น ไหลลงหั่นแล้ว ถึงเวลาเขาก็สูบขึ้นมาคือเก่านะครับ พี่น้อง ปล่อยมาให้อันคนบ้านเพิ่นเฮ็ดนานะครับ พี่น้อง โดรน เครื่องบินเล็กพ่นยาป้องกันแมลงนะครับผม แน่นอนครับว่า โอ้โห เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับ มีสองคันนะครับ มีอยู่สองคัน คันหนึ่งวูนอยู่ทางหลังภูหน่วยนั่นอีกนะครับนี่ พุ่นหน่วย คันทางหนึ่ง อีกหน่วยหนึ่งอยู่ทางหลังพุ่น คือถ้าเขาจะมาพ่นนี่ เขาจะมาพ่นนำกันเบิดทุกแปลงนะครับพี่น้อง บ่แม่นว่านาท่งนี่พ่น นาท่งนี่บ่พ่นนี่ แมงก็สิไปนำกันเบิด คือว่าถ้าป้องกันหรือกำจัดนี่ เขาจะกำจัดนำกันเบิด โขงเขตเบิดทั่วประเทศเลยนะครับ บ่แม่นว่านาท่งนี่ใส่ นาท่งนี่บ่ใส่จังซี่ มันก็แมงก็ไปหานาท่งอื่นเขา คือการป้องกันเขาจะป้องกันนำกันเบิดเลยนะครับ เขาเฮ็ดเป็นระบบเลย นี่คือการเฮ็ดนาของเกาหลีนะครับพี่น้องครับผม ข้าวกำลังตั้งท้อง ข้าวบางแปลงกะออกฮวง ออกฮวงคักแล้วนะครับ มันคนละพันธุ์กันนะครับพี่น้องเด้อ โอ้ อยู่ไกลแล้ว บ่นำไปแล้วนะครับนะ